พุทธังบูชาธัมมังบูชาสังฆังบูชาข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลวงปู่บุญชาตะเมื่อวันจันทร์ขึ้น3ค่ำเดือน8ปีวอกจุลศักราช 1210 สำริดที่ศกเวลาย่ำรุ่งใกล้สว่าง ตรงกับวันที่3กรกฎาคมพ.ศ. 2391 อันเป็นปีที่25แห่งแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ท่านชาตะณบ้านตำบลท่าไม้อำเภอ กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครในครั้งนั้นยังเป็นตำบลบ้านนางสาวอำเภอตลาดใหม่เมืองนครชัยศรีมณฑลนครชัยศรีต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นบ้านท่าไม้อำเภอ สามพรานจังหวัดนครปฐมแต่ปัจจุบันนี้ตำบลท่าไม้ได้โอนไปขึ้นกับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร โยมบิดาของหลวงปู่มี นามว่าเสงโยมมารดามีนามว่าลิ้มท่านมีพี่น้องร่วมมารดาเดียวกัน6คนโดยตัวท่านเป็นคนหัวปีมีน้องชายหญิง5คน ลำดับดังนี้1นางเอม2นางบาง3นางจัน4นายปาน5นายคงเมื่อวัยทารกท่านมีอาการป่วยหนักถึงแก่สลบไปและไม่หายใจในที่สุดบิดามารดาและญาติเมื่อเห็นว่า ท่านตายเสียแล้วจึงจัดแจงจะเอาท่านไปฝังแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันที่จะได้ฝังท่านก็กลับฟื้นขึ้นมา บิดามารดาได้ถือเอาเหตุนี้ตั้งชื่อให้แก่ท่านว่าบุญ เมื่อครั้งที่หลวงปู่ยังอยู่ในวัยเยาว์นั้นโยมทั้งสองได้ย้ายภูมิลำเนามาทำนาที่ตำบลบางช้างอำเภอ สามพรานเมื่อท่านอายุได้13ปีโยมบิดาได้ถึงแก่กรรมโยมป้าของท่านจึงนำไปฝากให้ศึกษาเล่าเรียนอยู่กับ พระประหลัดทองณวัดกลางซึ่งในสมัยนั้นมีชื่อว่าวัดคงคารามตำบล ปากน้ำปากคลองบางแก้วอำเภอนครชัยศรีเมื่อท่านอายุได้15ปีเต็มพระประหลัดทองจึงทำการบรรพชาให้เป็นสามเณรและได้อบรมสั่งสอนวิชาความรู้ต่างๆให้ เมื่อครั้งนั้นท่านได้รับใช้อย่างใกล้ชิดจึงทำให้เป็นที่รักใคร่ของพระประหลัดทอง แต่เมื่อมีอายุได้ใกล้อุปสมบทท่านมีความจำเป็นต้องลาสิกขาเนื่องด้วยความป่วยไข้เบียดเบียนหลวงปู่อุปสมบทเมื่ออายุได้22ปีนะ พัทธสีมาวัดกลางบางแก้วเมื่อวันจันทร์เดือน8ขึ้น15ค่ำปีมะเสงจุลศักราช 1231 เอกศกเพลาบ่าย ตรงกับวันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2412 ในท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์30 รูป โดยมีพระประหลัดปานเจ้าอาวาสวัดพิทัยธารามวัดตุ๊กตาเป็นพระอุปัชฌาย์พระประหลัดทอง เจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้วพระอธิการทรัพย์เจ้าอาวาสวัดงิ้วรายพระครูปริมานุรักษ์วัดสุประดิษฐานราม และพระอธิการจับเจ้าอาวาสวัดท่ามอนร่วมกันให้สรณาคมกับศีลและสวดกรรมวาจาอันหนึ่ง การที่มีพระอาจารย์ร่วมพิธีถึง4รูปเช่นนี้ก็เพราะพระเถระเหล่านี้เป็นที่เคารพนับถือ ของผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าภาพอุปสมบทแล้วพระอุปัชฌาย์ขนานนามฉายาให้ว่าขแนนทุทโชติ แล้วให้จำพรรษาอยู่กับพระประหลัดทองที่วัดกลางบางแก้ว หลวงปู่บุญได้รับการวางพื้นฐานในทางธรรมมาอย่างดีแล้วตั้งแต่เป็นเด็กวัดและสามเณร ซึ่งช่วงระยะเวลาดังกล่าวประมาณ 5-6 ปีที่ได้อยู่ปรนนิบัติรับใช้พระประหลัดทองจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่า พื้นฐานในทางธรรมของท่านถูกถ่ายทอดมาโดยพระประหลัดทองทั้งสิ้นอาจารย์อีกรูปหนึ่งของท่านก็คือพระประหลัดปาน เจ้าอาวาสวัดตุ๊กตาซึ่งจากปากคำของพระครูธรรมวิจารณ์ชุ่มเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวัดชีปะขาวบางกอกน้อยเคยกล่าวไว้ว่าหลวงปู่บุญได้เล่าเรียนกรรมฐานและอาคมกับท่านประหลัดปาน อันที่จริงนั้นอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ทางธรรมทั้งปริยัติและปฏิบัติตลอดจนพระเวท และพุทธาคมให้แก่ท่านยังมีอีกหลายรูปแต่จะกล่าวถึงในถัดไปในปีพุทธศักราช 2429 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอธิการปกครองวัดกลางบางแก้วในปีพุทธศักราช 2431 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระกรรมวาจาจารย์ในปีพุทธศักราช 2433 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะหมวดในปีพุทธศักราช 2459 เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ต่อมาอีก 4 เดือนคือวันที่ 30 ธันวาคม ศกเดียวกันก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูมีราชทินนามว่าพระครูอุดการบดี และยกให้เป็นเจ้าคณะแขวงเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2462 ก็ได้รับพระกรุณาโปรดให้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูพุทธวิถีนายก และให้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมและจังหวัดสุพรรณบุรีในปีพุทธศักราช 2471 ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดให้เลื่อนขึ้นเป็นพระราชาคณะสามัญในราชทินนามที่ พระพุทธวิถีนายกประวัติชีวิตหลวงปู่บุญที่กล่าวมานี้เป็นเพียงส่วนย่อยในทั้งหมดของท่าน ปกติหลวงปู่เป็นพระที่มีความเมตตากรุณาแก่บุคคลทั้งหลายเป็นอันมากได้อุปการะพระลูกวัดตลอดจนสานุศิษย์ และเกื้อกูลชาวบ้านอยู่เป็นนิจตลอดอายุขัยของท่านทั้งนี้เกิดจากเป็นนิสัยโดยกำเนิดของท่านที่ เป็นผู้มีใจเป็นบุญกุศลและปฏิเสธการกระทำอันเป็นบาปมาตั้งแต่เยาว์วัยแล้ว ปล่อยปลาหมดข้องสมัยเมื่อหลวงปู่ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่กับโยมทั้งสอง ก็มีลักษณะแปลกกว่าเด็กทั้งหลายคือไม่ยอมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและไม่ชอบการจับเอาสัตว์มาเล่น ทรมานเหมือนเด็กอื่นๆโยมทั้งสองซึ่งมีอาชีพในการทำนานั้น ขณะว่างจากงานก็จะเที่ยวหาปลาตามหนองน้ำต่างๆเพื่อมาทำอาหารบริโภคเช่นเดียวกับชาวนาทั้งหลาย และโยมทั้งสองก็มักจะเอาท่านไปด้วยเพราะท่านเป็นบุตรคนหัวปี โดยมอบหมายให้ท่านสะพายข้องใส่ปลาที่จับได้ตอนแรกๆท่านไม่ยอมไปด้วยก็ถูกโยมดุว่าท่านจึงจนใจ ต้องสะพานย่ามติดตามโยมไปด้วยในวันหนึ่งโยมจับปลาได้มากต่างก็พากันดีใจปลดปลาใส่ข้องได้หลายตัว ครั้นกลับมาถึงบ้านเตรียมนำเอาปลามาทำอาหารพอเปิดข้องออกดูปรากฏว่าไม่มีปลาในข้องเลยแม้แต่ตัวเดียว เมื่อโยมถามท่านก็บอกว่าเอาปลาปล่อยไปตามทางหมดแล้วเป็นอันว่าในวันนั้น แทบจะไม่มีกับข้าวรับประทานกันทั้งบ้านโยมโกรธท่านมากและไม่ลงโทษเฆี่ยนตีท่านอย่างรุนแรง หลังจากนั้นมาโยมก็มิได้เอาท่านไปหาปลาอีกเลยและท่านก็ได้กลายเป็นเด็กที่ซึมเศร้าเหงาหงอย เบื่อความมีชีวิตอย่างโลกโลกหลวงปู่เคยเล่าให้ผู้ใกล้ชิดฟังว่า ท่านมีความรู้สึกมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วว่าชีวิตทางโลกเป็นหนทางที่มีแต่ความเบียดเบียน และมีความปรารถนาจะเข้าวัดบวชเรียนเสียเร็วๆและก็ได้มีโอกาสบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุได้13 ปี และมีชีวิตในทางธรรมมาตลอดแม้ว่าหลวงปู่จะเป็นผู้เฒ่าที่ใจดีแต่ก็ไม่วายที่จะมีคนเกรงกลัวกันมาก กล่าวกันว่าท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจในตัวกอบด้วยท่านเป็นคนพูดน้อยมีแววตากล้าแข็งจึงไม่ว่าใครๆต่างก็พากันเกรงขามท่านกันทั้งนั้นใครก็ตามที่มีธุระทุกร้อนมาหาท่าน ท่านก็จะรับเป็นภาระช่วยบำบัดปัดเป่าทุกภัยนั้นให้ด้วยความเมตตากรุณาโดยทั่วหน้ากันบางคนมาขอฤกษ์ หรือมาให้ท่านทำนายเกณฑ์ชะตาบอกข่าวในคราวประสบเคราะห์กรรมต่างๆบ้างก็ขอให้ท่านรดน้ำพุทธมนต์ หรือมิฉะนั้นก็มาขอยารักษาโรคจากท่านครั้นเมื่อท่านจัดการให้เรียบร้อยแล้วท่านก็จะนั่งนิ่งๆไม่พูดจาว่ากระไรอีกเมื่อคนที่มาหาท่านกราบลากลับไปท่านก็จะลงมือทำงานของท่านต่อไป โดยปกติแล้วในวันหนึ่งวันหนึ่งหลวงปู่หาเวลาว่างจริงๆได้ยากท่านทำงานของท่านตลอดเวลาเว้นแต่เวลาฉัน หรือเวลาจำวัดเท่านั้นบุคลิกพิเศษของหลวงปู่อีกประการหนึ่งทำให้คนเกรงขามก็คือ แววในตาอันแข็งกร้าวอย่างมีอำนาจของท่านทุกครั้งที่ท่านพูดกับใครในตาคู่นี้จะจับต้องในตาของผู้นั้นแน่นิ่งอยู่ตลอดเวลาในตาที่ทรง พลังอำนาจเช่นนี้อย่าว่าแต่คนธรรมดาเลยแม้ขุนโจรใจโหดก็จะไม่กล้าสู่ในตาท่านได้ ครั้งหนึ่งมีพระลูกวัด 2-3 องค์แอบไถลมานั่งคุยกันเล่นอย่างสนุกสนานที่ท้ายน้ำหน้าวัด พร้อมกับร้องทักทายชาวบ้านที่พายเรือผ่านหน้าวัดไปมาโดยละเลยต่อการปฏิบัติศาสนากิจตามกำหนด หลวงปู่เดินมาเห็นเข้าพระเหล่านั้นต่างตัวสั่นงันงกด้วยความหวาดเกรงท่าน มีอยู่องค์หนึ่งที่ตกใจมากกว่าเพื่อนไม่รู้ว่าจะหลบหนีหลวงปู่ไปทางไหนดี เลยโดดหนีลงไปในแม่น้ำต่อหน้าต่อตาท่านทั้งที่ตอนนั้นเป็นฤดูหนาวและน้ำในแม่น้ำก็เย็นจัด หลวงปู่ได้ร้องบอกว่าขึ้นมาเถอะคุณ เดี๋ยวจะเป็นตะคริวตายเสียเปล่าๆ แล้วท่านก็ลงมืออบรมสั่งสอนพระเหล่านั้นให้ประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ทำให้พระทุกองค์พากันเข็ดขยาดไปอีกนานอีกเรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อไม่ชอบก็คือ ชาวบ้านที่ชอบนุ่งสรงเข้าวัดท่านมักจะปรารภในเรื่องนี้ว่า การแต่งกายเป็นเครื่องสอนนิสัยใจคอคน การเข้าวัดเข้าวาไม่ควรนุ่งสรงลอยชาย มันไม่สุภาพ ควรนุ่งห่มให้เรียบร้อยสักหน่อยจะสมควร ข่าวอันนี้เมื่อล่วงรู้ไปถึงชาวบ้านละแวกนั้นเข้า ก็กลายเป็น ข้อปฏิบัติที่ว่าต่อไปเมื่อใครจะเข้าวัดจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อย โดยจะต้องไม่นุ่งสรงเป็นอันขาดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2471 เป็นต้นมาซึ่งหลวงปู่ได้รับพระกรุณาโปรดให้เป็นพระราชาคณะที่พระพุทธวิถีนายกนั้นท่านมีอายุได้ 81 ปีแล้วงานบริหารกิจการสงฆ์จังหวัดนครปฐมและสุพรรณบุรีที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินมาด้วยความเรียบร้อย กิจการศาสนาในด้านต่างๆโดยการนำของท่านก็ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดมาด้วยดีแต่ระยะหลังๆนี้ หลวงปู่กำลังเข้าสู่วัยชราภาพมากแล้ว สังขารก็ทรุดโทรมร่วงโรยลงไปตามวันเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนแต่ละครั้งก็ไม่สะดวกท่านจึงกราบทูลขอลาออกจากคณะสงฆ์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์มีรับสั่งถามหลวงปู่ว่าเวลานี้อายุได้เท่าไหร่ ท่านก็กราบทูลว่า 81 ปีเสร็จทรงรับสั่งว่าจงอยู่ไปก่อนเถิดท่านจึงต้องทนปฏิบัติงานต่อไปจนถึง พุทธศักราช 2474 อายุ 84 ปีทางการคณะสงฆ์จึงเห็นเป็นการสมควรพักผ่อนเสียที โดยให้ท่านได้รับพระราชทานยศเป็นกิติมศักดิ์จึงได้ติดต่อให้กระทรวงศึกษาธิการในสมัยนั้น นำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาททรงโปรดพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ยกเป็นกิติมศักดิ์หลวงปู่จึงได้พักผ่อนจากการบริหารคณะสงฆ์คงปฏิบัติแต่กิจพระศาสนาธรรมนุบำรุง พระอารามเป็นการภายในแต่นั้นเป็นต้นมามีหลักฐานบันทึกต่อไปถึงตอนมรณภาพของหลวงปู่ไว้ว่า ท่านเจ้าคุณไม่เห็นแก่ความยากลำบากมุ่งทำกิจที่เป็นสาธารณประโยชน์ทางศาสนา ด้วยความเคารพอยู่ในธรรมเป็นประมาณควรกล่าวว่ามีจรรยาสมกับพุทธภาษิตที่ว่าอโมฆตัสสะชีวิตา บุคคลผู้ประพฤติธรรมนั้นชีวิตไม่เป็นหมันหรืออีกในหนึ่งซึ่งพ้องกับภาษิตว่าดูกรอานนท์ภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใดๆประพฤติธรรมสมควรทำปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติธรรมอยู่ ผู้นั้นเชื่อว่าเคารพนับถือบูชาแก่พระตถาคตเจ้าด้วยการบูชาอันสูงสุดยิ่งคือมีความเป็นอยู่ ยังหิตานังหิตประโยชน์ให้สำเร็จแก่ตนและหมู่ชนต่างๆชั้นซึ่งเป็นตัวอย่างอันดี ที่ธีรชนผู้หวังคุณงามความดีน่าจะพึงดำเนินตามต่อไป หากว่าเจ้าคุณท่านยังมีชีวิตอยู่คงทำประโยชน์ซึ่งเป็นสาธารณะทางพระพุทธศาสนาอีกมาก แต่นี่ท่านมาถึงมรณภาพเสียเมื่อวันที่ 30 มีนาคมพุทธศักราช 2478 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 5 ปีชวดเวลา 10:45 น.โดยโรคคาพาธณกุฏิของท่านสิริรวมอายุท่านโดยปีได้ 89 พรรษา 67 ทั้งนี้ ก็เพราะสังขารของท่านประกอบด้วยชราภาพจึงได้แปรปรวนยักย้ายไปตามธรรมดาถึงแม้ว่าท่านมรณภาพไปแล้วก็ดี คุณงามความดีซึ่งกระทำไว้ก็ปรากฏตลอดมาจนบัดนี้และคงปรากฏต่อไปอีกชั่วกาลนาน สาธุ สาธุ สาธุ